นี่เลขแปลกับหมอถ้ำงวดก่อนเราได้เอ่อยังเลขยังก็มันออกยังแปดหนึ่งสองตรงๆเลยนะแปลเขาเป็นนั่งเอาอยู่คนเรื่องว่าเกือบสอดแจ้งนะเนี่ยได้ได้ตัวเดียวเนี่ยเออ
เอาเอาศูนย์ใส่หลักร้อยบ่ค่ะ
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกเจ็ด
คือศูนย์หกเจ็ดเนี่ยตาไล่นี่ตัวเดียวนี่ละเนี่ย
เอามันก็เข้ากับเลขล็อกตาราง
นี่ซื้อเอาเลยเนี่ยเนี่ยคันเน้นเน้นตัวนั้นเลยครับ
เอาออก
เนี่ยถ้ากันซื้อ
เป็นหยังคือมั่นใจปานนั้นเคย
เพราะว่าแล้วเขาสามงวดแล้วไปนั่งไปนั่งนะถ้าว่าเขาบ่สนใจเราซื่อ
โอ้เราเคยเราเคยไปนั่งเขาสามงวดแล้ว
ๆขามงวดแล้วเราเราเรานี่สิบ่บ่ไปนั่งมั่วคือว่าเราสิมานั่งมื้อคืนนี่คือมื้อมื้อใกล้เลขสิออกเราสิเฮ็ดเอาเท่านั้น
สินใหญ่เมื่อคืนนี่บ่ที่ผ่านมา
แม่น แม่นงวดก่อนก็เข้าตรงๆเลย
โอ้
งวดถัดไปก็เข้าอีกคือเก่าได้สามงวดนี่งวดที่สี่เนี่ย
งวดที่สี่โอ้ยแม่นบ่เนาะงวดที่สี่บัดเนาะ
แม่น แต่ว่าเจ้าอย่าไปซื้อได้มันซื้อ
เขาลุยแล้วจังค่อย
เอองวดที่สี่นี่
แต่ว่าเราก็บอกอยู่ว่าบ่ได้สนใจเราคิดว่าเราบ่เล่น
ตลาดคูบหงายหลังจวนจะกลาดคูบเอา
ไอ้ว่าโอ้มันก็ใกล้กันกับที่ว่าเฮาไปเอาเมื่อคืนนี่หกห้าเจ็ดมัน
โอ้อาจารย์ไปเอาได้หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ดซื่อๆนั่นน่ะ
เอา
นี่
แต่ว่าหันกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ตัวเน้นตัวหยังก็เฮ็ดไว้ให้แล้วเนาะอาจารย์
ครับ
เน้น
เน้นเลย เน้นเลยบ่
ๆแล้วมันจะจดไปเป็น
อืม
เน้นหกหนึ่ง หกหนึ่งกับหกสามเท่านั้น ขึ้นดีอันนั้นก็เน้นคนศูนย์หกเจ็ดครับผมเท่านั้นแหละครับจบข่าว
เขียนต่องวดต่อเนี่ยนั่นว่า
บอกคู่หนาบ่เนาะศูนย์
ที่มาคู่กันมากเลยมันเปลี่ยนใจนิดนึง
อืมมันมีโอกาสเป็นไปได้ เป็นไปได้ทุกอย่างแหละเอาเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้
เนี่ยเราก็ศูนย์หกหกศูนย์
คือหนึ่งจอต้องบนทั้งล่างเนี่ยอาจารย์ที่เรียนใจ
อืมแล้วเขาดีอยู่
อ่ะเขียนให้เรียบร้อย
เดือนนี้ก็
จะได้นั่นเขียนเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทำการถ่ายทำให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งล่ะโชว์ตัวเลขให้เพิ่นพร้อม
แสนพันบ่ได้มาเดือนแล้ว
ใช่ก็ผมบ่ค่ายากนะไม่ต้องเงินซ่านบ้านช่องเฮ็ดคุ้มสร้าง
อันนั้นเป็นผู้งูเหลี่ยมบ่เนี่ย
เปลี่ยนอันนี้ให้นี่นะเปลี่ยนมาเป็นแปดเจ็ดหนึ่งนะ
นี่
ว่ะเอาเนี่ยคันถึกแล้วมันบ่ถึกแล้ววัตถุบุญ
เจ้า
ถึกแล้ววันแปดหนึ่ง
คือคือเก่าอาจารย์นี่
โอ้ยแปดหนึ่งแปดศูนย์เนาะผมเนาะ
เนาะเอาใกล้เคียงกันเยอะท่านนะ
แปดหนึ่งแปดศูนย์นี่เฮ็ดจังได้อยู่ก็ออกงวดนี้
นั่งนี่เด้ของอาจารย์
แปดศูนย์เอาลงล่างจ้า
แต่ว่าศูนย์เพิ่นว่ามาล่างนี่
อืม
แต่ว่าอิหยังก็เป็นไปได้ดอกอันนี้คาดคะเนกันซื่อๆดอก
ครับผม
ลูกมันยุ่มเขาพุ่นน่ะพวกเขาสิใส่เหรียญห่วงบัดนี้เขาสิใส่เหรียญตัวใดเท่านั้นวะ
อาจารย์เพิ่นนั่งคุ้มมันอยู่แล้วนู่นนี่
ของข่อยเฮ็ดได้ศูนย์กับเก้าเด้อมัน
ศูนย์หกเจ็ดเนี่ย
แต่ว่าเฮ็ดสูตรบนนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันเกือบออกล่างคือเก่า
ใช่ศูนย์ล่างได้หนึ่งอุ่น
อืม
ต้องเด่นนะ เด่นเด่นเนาะโอเค
คันบอกเพิ่นเล่นนะ มักที่สุดเนี่ย ยายแหม่ม ศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ด พลาดเท่านี้ล่ะบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นตัวอื่นบ่ต้องซื้อแล้วครับ
วันนี้บอกวันวันนี้บ่
แม่น แม่นศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ด
โอ้ยคือโหดแท้
บ่ต้องซื้อเลยตัวอื่นน่ะซื้อเท่านี้ล่ะ
ห้า
บ่
ศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ดว่า
โอ้ย
จังเลย
อ๋อแต่แม่นอีหลีซะดิ
มั่นใจปานนั้นบ่อาจารย์
เอาอีดี
แม่นซะดิเลขมีศูนย์ซะดิ
มั่นใจปานนั้นติครับผม
อันนี้อันนี้มักมักส่วนโตดอก
หลักหน่วยคันบ่ได้
เอาเป็นหยังคือมั่นใจไอ้ศูนย์คือมั่นใจตัวนั้นปานนั้นวะอาจารย์
มันมาจั่งซั้นเดะว่า
โอ้มันมาจังซั่นเด้ครับมาจังซั่นก็เลยมั่นใจนะ
หกตัวของป้าก็ว่าในตารางก็มีศูนย์มีห้า
อืม บ่ออกตัวนี้ก็ให้มันออกตัวใหม่ซั่นตั่วติ
บ่บ่บ่ออกตัวนี้ล่ะศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
บ่
ออกคัก
บ่ออกตัวใดก็ออกตัวนั้นล่ะติ
ๆแม่นจ้ะ
บ่แม่นว่าสิ มีจริงๆคืองวดมื้อหนึ่งแต่ว่างวดนี้สิเข้าอยู่ดอกเลขอาจารย์ผมคิดว่า
จ้ะ เพิ่นแตกสามตัวเนาะ
บ่แม่น
ศูนย์หกเจ็ดซะ
เพราะว่ามันหลุดแล้ว
บ่
มันหลุดแล้วต้องเข้าจอบมันหลุดมานี่มาโดนแล้วดิ
แม่นบ่
นั่นหลุดจ้ะเนาะเลขอาจารย์วัดป่าว่าซั่นดอก
บ่แสดงว่าสิคุ้มให้หลุดอย่างเดียวเลย
ให้หลุดจังก่อน
ดูแล้ว
หลุดแล้วมันสิได้เข้านะมัน
ว่าโอ้
มันมันสิได้มีจังหวะเฮาจังหวะใดเฮาสิทุ่มจังซี้นะ
แม่นๆๆแต่ว่าคัน
คันคันมันหลุดแล้วเฮาทุ่มได้เด้
คันหลุดแล้วก็คือเข้าเลยเนาะแต่ซาแต่
ครับหลุดแล้วคือเข้า
หลุดแล้วคือ
จังซุงวดนี่ตั้งแต่เฮาทายทำกันมานี่เป็นซั่น
สังเกตแล้วแม่นบ่
ครับผม
โอ้แสดง
คันหลุดแล้วคือเข้างวดนี้นี่มีทุ่มทุ่มเลย
แสดงว่าโยมพี่บุญนี่สังเกตคักแล้ว
สังเกตคักแล้ว
เหตุการณ์จังซี้
แต่ว่าสิปล่อยเลขอาจารย์ถูกอยู่ดอกสิบ่ซื้อนำเขาดอกงวดนี้ให้แต่นะครับ
บ่ โอ้ซั้นก็อย่าซื้อดอกให้เพิ่นได้ถูกนำ เอฟ ซี นี่
อีกอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวสิให้แต่เขาซื้อดอก
เขียนเขียนใหม่ก็ได้ครับผมเขียนอ่า
อืม
อ่า มันบ่งามก็เขียนใหม่
อืม เขียนไหม
ส่วนมากก็เรียก
เสียงพวกเล็ก
แม่งดังปกแรกปอกแรกอยู่
เอาผู้เขียนก็เขียนไปได้เป็นสัมภาษณ์นั้น
เป็นหยังบุญแหน่ซั้นน่ะเนาะ
พอได้เฮ็ดได้สร้าง
พอได้ พอได้เฮ็ดได้สร้างบ่บ่ได้หวังหยังหลายนะพอได้
เออพอได้เฮ็ดได้สร้างเติมไป
ศาลามันแล้วนะ
เพราะฉะนั้นมันก็แล้วบ่เป็นแหล้วก็อยู่จั่งซี้แล้วนี่ศาลาก็สิเฮ็ดค้างกลางอากาศอยู่จั่งซี้ล่ะ
อือ
อยู่ก็บ่พอสิอยู่ได้เดะนี่บัดนี้ ส่ำนั้นมันมันพอกระเทินเนาะอาจารย์
พอกระเทิน
ครับ
แต่ว่ามันก็ถือว่าก็ไปได้ได้หลายเปอร์เซ็นต์นะนี่เนาะ
ครับผมไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
หลายเปอร์เซ็นต์นะคันมันเว้าก็สิหกสิบได้บ่
เอ่อ
อยู่บ่ ห้าสิบ
ครับครับประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบ
ห้าสิบกว่านะเนาะห้าสิบกว่าๆนี่เนาะ
ครับผม กระเบื้องยังบ่ปูฝ้าก็ยัง บ่ทันนั่นสีหน้ายังบ่ใส่นะก็ความหมายตีจักห้าสิบซะต่อไป
ครับ จ้ะ
ห้าสิบหรือหกสิบก็บ่เป็นหยังดอกเติมจักหน่อยแหน่
อือ
เนาะ
ฟ้ามันสูงเฮ็ดยาก
เอาได้ไปนี่ ได้แล้วก็ที่ได้นมัสการอาจารย์เป็นทางการตัว
บ่
ครับผม
ถ่ายแล้ววะเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ห้วยเพิ่นสิบ่ได้ยินหวะ
ได้ยินก็บ่เป็นหยัง
บ่
เฮาบ่มีอิหยังที่มาปิดมาบังเพิ่นเนาะมีอิหยังเฮาก็เว้าไปตามความจริงโลด คันเพิ่นสิได้โชคได้ชัยก็ให้เพิ่นได้โชคได้ชัยด้วยความบริสุทธิ์ใจไปเลย อือเฮาบ่มีลีลาอิหยัง
เพิ่นก็ได้ยินได้ฟังนำไปพร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
บ่ได้ตัดต่อต่อตอนแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ตัดต่อแล้วเนาะก็ลงให้เพิ่นเบิ่งซี้โลดแล้วเนาะ เอฟ ซี ผู้มีจิตศรัทธาก็คือเบิ่งจะเหลือตนชาติอยู่ที่เพิ่นก็ทุ่มใส่คักอยู่ที่ละงวดก็ได้มานั่นพันแว่วับพันว่าเนาะแต่ว่าก็หกก็แว่งวดเบิ่งหนึงนี่ล่ะ
โอ้ จ้ะเลขบ่เข้าก็ทุกข์ใจนำเพิ่นอยู่เดะ
ครับผม
ลางเทื่อนอนก็บ่หลับพู้นน่ะ
นอนบ่หลับแล้ว
ย้านเขาเจ้าจ่มให้ก็พ้องกันนะ
ครับผมโอ้ยก็สร้างว่าเนาะเฮาเป็นผู้ให้เลขลางเทื่อเฮาก็คิดนำเพิ่นโอ้ยเพิ่นสิเป็นไดเนาะแต่ที่แรกอ่ามีเงินอยู่ห้าร้อยเนาะ
จ้ะ
อันนี้สมมุติว่ามีเงินอยู่ห้าร้อยเอาไว้จะซื้ออยู่ซื้อกินภายในครอบครัวมาเบิ่ง YouTube เฮาโอ้คือเป็นตาแม่นคักแม่นแน่แต่บุญพารวยคือเว้าคักแน่แต่ว่าซั่นโยนนำกันนะห้าร้อยเบิดแอดเจียด
บ่ได้
บัดนี้ได้กินข้าวห้อยเกียบัด
กำกำเข้าใส่เกลือแล้วติเนาะโอ้ยังว่าอยู่โอ้ยขอโทษขอ
ครับผม ครับเอาบัดนี้เอาเป็นทางการเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อ่ะเริ่มตัวบัดนี้
เป็นทางการแล้วบัดนี้น่ะ
ครับผมบ่ยังว่าทางการบัดนี้สินมัสการซะก่อนเพิ่นปฏิว่าเฮาบ่มีสัมมาคารวะไปถามไปถามพระโลดเพิ่นว่าบ่นมัสการเพิ่นบ่เพิ่นว่า
บ่ โอ้ ผู้อันนั้นก็อันนั้นนี่เนาะก็บ่ธรรมดาครับผมโลกมนุษย์เราก็จั่งซี้ล่ะ
ครับผม เอาแล้วไปนี่แล้วแล้วบ่นมัสการครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะสุผู้สุคน
ครับผม
คือมามื้อนี้มาวันที่เท่าใดเนี่ย
มันจ่อเลยเด้อาจารย์มื้ออื่นเลขออกเด้มื้ออื่น
โอ้
ศาลาเฮานี่นี่ล่ะเป็นหม้องตัดสิน
แม่นบ่
งวดนี้แหละเพราะว่างวดวันนึงหลุดไปแล้ว
จ้ะ
งวดวันนึงนี่หลุดอย่างเด็ดขาดบ่แม่นหลุดธรรมดาหลุดอย่างเด็ดขาด
ขาดปดเลยเนาะ
ขาดปดเลยบ่มีจักตัว
งวดนี้ก็สิบ่เป็นหยังบุญอยู่วะเนาะ
คันได้หลุดแล้วเนี่ยงวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะงวด เอฟ ซี สิได้กู้ทุนกู้ฮ้อนขึ้นมา
จ้ะ
แล้วก็งวดนี้ก็สิเป็นงวดตัดสินว่าศาลาเฮาสิไปต่อไปหน้ามาหลังบ่ให้ว่าฝนก็ตกซุมื้อศาลาก็ฝนพาเข้ามาใส่ฟ้ามุนอุ้ยปุ้ย
จ้ะ
หั้นนะความหมายกับงวดนี้ก็เอาเอาให้มันคักโลดเด้ออาจารย์เด้อเออมั่นใจตัวใดก็บอกโลดบอก เอฟ ซี เฮาโลด เอาตัวเลขก็เขียนไว้แล้วโชว์โชว์แล้วนี่อาจารย์ครับผม
โชว์แล้วว่าบ่บ่อั่นสัมภาษณ์นี่หว่า
เนี่ยเออเอาสัมภาษณ์โอ้อยากฝัน
เป็นจั่งใดมาจั่งใด <laughs>
อาจารย์อยากฝันเอาฉะนั้นให้ถามจังหน่อยนะบัดนี้
จ้ะ
ผมก็ลืมข้าวเด้ได้เลขแล้วมีแต่สิไปอย่างเดียวเด้มีแต่สิหนีไปจังใหม่ <laughs> ได้เลขแล้วลืมข้าวลืมข้าวเอาขออนุญาตถามจังหน่อยเนี่ยอาจารย์ฝันหยังบ่อาจารย์
บ่ บ่ ฝันว่าเมื่อคืนไปเอามา
ครับผม
ไปเอามา
มีฝันจังก่อนบ่อาจารย์
อันเมื่อคืนนี่หว่า
บ่มีมีฝันมีหยังบ่ตั้งแต่ช่วงนี้มานี่มีนิมิตอีหยังเป็นตาอ่าภูมิเพิ่นมาบอกว่าเลขเฮาเป็นตาเข้าตาหยังบ่เพิ่นมาสะกิดจักหน่อยบ่นะ
ฝันเห็นแต่อั่นคนตาย
ฝันเห็นแต่คนตาย
แม่น
โอ้ฝันเห็นคนตายมันเคยเปลี่ยนหยังหั่นนี่เว้าเพิ่นเลขครับผม
ฝันเห็นคนตายก็ติดศูนย์แล้วเลย
ติดศูนย์
ติดศูนย์
ศูนย์น่าสิมา
ศูนย์น่าสิมาบ่รู้ว่าหน้าบนหรือล่างเท่านั้น
โอ้
แล้วก็ฝันว่าอ่าฝันแล้วก็มาต่อมาอีกเดะฝันคืนเดียวกันเดะบัดนี้
ครับ
พอแต่ฝันว่าเห็นคนตายเห็นผู้หญิงผู้หญิงจั่งซี้ล่ะ
ครับ
หลายหลายคนอยู่บัดนี้ต่อมาก็ฝันว่าย่ามเสียบัดนี้เขามาลักเอาย่าม
ยาม
ย่าม
โอ้ยวันกุมารทองนั่นอีกบ่เนาะ
ย่ามพระเรานี่ล่ะ
บ่
ลักเอาไปบ่ได้คืนเดะงวดนี้
วันนี้บ่คืน
บ่คืน
ไปหายอ่อนต้อย
หายอ้อยต้อยแต่ว่าเลขเข้าเดะบัด
โอ้คันคัน
คันได้คืนนี่บ่บ่เข้าเดะ
ได้คืนบ่เข้าแม่นแม่นงวดก่อนกุมารทองมาลักเงินเห็นบ่
แม่น แม่น
ได้คืนอยู่เนาะแต่ว่างวดนี้บ่ได้คืนถือว่าเลขต้องเข้าวันต่อไปเนาะแล้ววันนี้เมื่อคืนนี่ก็เป็นวันพระพร้อม
บ่ได้คืน วันพระ
อาจารย์ก็ได้ไปนั่งเอาตัวเลขตัวเบอร์เนาะ
จ้ะ
มาฝาก เอฟ ซี เฮาอ่าผู้มีใจบุญทุนท่านผู้มีจิตศรัทธาสู่ท่านนั่นล่ะผู้ที่เพิ่นซอยเฮ็ดซอยสร้างหมู่เฮานี่
จ้ะ
อาจารย์ไปคนคือมื้อคืนนี่ครับผม
เมื่อคืนนี่ไปหกคน
ไปหกคน
หกคนโยม
โอ้ ยคือไปหลายแท้
โยมห้าโยมห้าพระหนึ่ง
ไปภูมิใดมื้อคืนครับผม
ภูมิใหม่เดะบัดนี้
ภูมิใหม่บ่แม่นงูเหลี่ยมเนี่ยมันบ่
ภูมิงัวนอน
งัวนอนบาดนี้
จ้ะ
โอ้ยคือหลายแต่เนาะภูมินี่ภูมิงัวนอนติ
จ้ะ
หนองงัวนอนตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นหนองงัวนอน
เป็นจังได๋คือได้เลือกไปภูมินั้นภูมิภูมินั้นเพิ่นเคยให้ถือให้นั่นจะบ่อาจารย์
เพิ่นว่าแต่กี้เนี่ยมีงัวย่างเข้าไปงัวเสีย
โอ้
ก็เลยว่าฮ้วยมันเสียเข้าไปในดอนหั้น
เข้าไปในดอนนั่น เสียเลย
เสียไปนอนอยู่หั้นก็เสียเลยบัดนี้
โอ้ได้ขึ้นบ่บุญงัวเนาะ
เพิ่น เพิ่นได้ไปหักไม้เอาหักไม้ขอเอา
ครับผม
จั่งเห็นงัวออกมา
อืม ครับ
ก็เลยว่าดอนงัวนอนว่าซั้นน่ะ
โอ้ดอนงัวนอนภูมิงัวนอน
จ้ะ จ้ะ
โอ้แล้วบัดนี้ ไปนั่งเมื่อคืนนี่ได้ตัวใดมานี่อาจารย์
บอกเลยว่า
โอ้ยก็บอกโลดแล้วเนาะนี่มันไปสิบกว่านาทีแล้วดิเดี๋ยวนี้
บ่ บ่
สิบสองแล้วเนี่ย เอฟ ซี รับแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นน่ะว่าจั่งซี้ล่ะบอกเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่
ครับผม เอาเป็นตัวเลขเลยอาจารย์
เอาตัวเลขเลยน่ะ
ครับผมเอาแม่นแจ้งมันจะเลยงวดนี้ละงวดเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้าง
ตัวเลขนี่เพิ่นให้ หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
แม่น ได้มาเมื่อคืนนี่หกห้าเจ็ด
มันเป็นจังไดเพิ่นมาซ้ำใส่เป็นโตเลยบ่เลขหรือจังไดหรือมันขึ้นเห็นบ่
เลขขึ้นเป็นโตเลย ขึ้นเป็นโตเลยจ้ะ
ขึ้นเป็นโตเลย
จ้ะ
ช่วงที่เฮานั่งเบิ่งเพ่งอยู่นั่นบ่
จ้ะ
ขึ้นเป็นโต
ขึ้นเป็นโต
โอ้ทางว่ากัน
บัดนี้กลับขึ้นมาเดะเมื่อคืนนี่กลับขึ้นมาเอาแล้ว
เป๊ะ กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาแล้วเพิ่นก็นำมา
นำมาอีกแล้ว
นำมา
โอ้
บัดนี้ค่อนสิแจ้งเดะบัดนี้
ครับผม
แล้วว่าโตใหม่เดะบัดเนี่ย
แน่ ห้วย ตอนไปเอาน่ะ
เป็นตอนแววแล้วว่าตัวนี้ บัดค่อนสิแจ้งแล้วมาว่าตัวนี้อีก
บ่
แม่น
ห่วย อันเลขบ่ออกนี่เที่ยวมาเปลี่ยนแต่ตัวเลขอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ
มันก็บ่เข้าท่าดอกเนาะแต่ว่ามันก็ถิ้มกันบ่ไกลดอกเพิ่นให้มาก็ให้ไปพิจารณา
ครับผม
แต่ว่าส่วนที่ว่ามักคักก็คือ โตค่อนสิแจ้งนี่ล่ะเพิ่นมาบอก
โอ้คอนสิแจ้งตัวไหนครับผม
บอกเลยบ่
บอกเลยอาจารย์บอกเลยเดี๋ยวผมสิโชว์เลยที่เขียนไว้แล้วนี่
ก่อนสิแจ้งเพิ่นก็มาบอกว่า ศูนย์หกเจ็ด
โอ้ อ่านี่เด้ออาจารย์นะ โชว์โลดบัดมันต่อไป เอาเอามาซุ่มตัวเลขตัวเบอร์ใส่เด้อบัดนี้ กล้องผู้ใดก็ได้ ซุ่มตัวเลขจังหน่อยกัน ซุ่มตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งจังหน่อยกันกันมันบ่ชัดมันนั่น เอา
เห็นบ่
ครับผม
เห็นอยู่เนาะ
เอา เอาเห็นชัดแล้วแจ้งแล้ว ครับผม ว่าเพื่อนอาจารย์มากกับ มากนี่ละศูนย์หกเจ็ดตัวที่มือสอดเนี่ยคอนที่แจ้งเนาะ
ค่อนที่แจ้ง ค่อนที่แจ้ง
ครับผม แล้ววันนี้ สองตัวนี่เป็นจังไดครับผมเลขพุ่มเพิ่นให้สองตัว
สองตัวนี่ก็คือเป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง ล่าง
เห็นทั้งสองตัวเห็นทั้งสามตัวมั้งครับผม
แม่นจ้ะ
บ่ โอ้ เอา อันจังไดก็
ให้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 เขียนล่างนำอยู่บ่
เป็นจังบุญ ฮะ
เขียนล่างนำบ่
โอ้เอานี่เด้
บ่
นี่เด้ครับผมแม่นบ่มันมีอีกอยู่บ่
บ่มีเดะเขียนล่างนี่เดะศูนย์ห้านี่
โอ้ศูนย์ห้าตัวตัวเน้นบ่ครับ
แม่น
โอ้เอาเอาเน้นเน้น
เน้นให้แหน่
เน้นล่างศูนย์ห้าเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นสิรู้จักว่าตัวใดสิหนักสิเบานะ
จ้ะ
เลขอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีเลขนั่งพุ่มไม้เลขพุ่มงัวนอนอ่าอาจารย์เพิ่นไปนั่งช่วงที่นั่งได้หกห้าเจ็ดแต่ว่าขอนที่แกล้งพุ่มน้ำมามาย้ำตัวเลขเป็นศูนย์หกเจ็ดบัดนี้โอ้ใกล้เคียงกันอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าเปลี่ยนจากห้าเป็นศูนย์
จ้ะ
อ่าแต่ว่าในส่วนตัวเลขล่างนี่ก็ลอยมาคือกันบ่อาจารย์
เลขล่างนี่ก็ยุ่นเห็นคือกัน
เห็นคือกัน เห็นคือกันศูนย์ห้ากับเจ็ดสามเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อืมตั้งแต่ต่องวดพุ่นอาจารย์ให้ไว้ก็คือเจ็ดแปดหนึ่งกับสองเจ็ด
ค่ะ
เนาะให้ว่าเป็นเลขสองช็อตอ่าเลขต่องวดนี่คือเป็นเลขพุ่มพุ่มวัดเฮา
อยู่วัดเราจ้ะ
ครับผมแต่ว่าเลขล่าสุดที่อาจารย์ไปเอาเมื่อคืนนี่คือเป็นเลขพุ่มงัวนอน
จ้ะงัวนอน
อ่าเลข ครับผมอยู่ใกล้กันบ่กับงูเหลี่ยมอาจารย์
ก็ห่างกันประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะ
กิโลนึงโอ้
ต่อไปก็สิมันมีอีกภูมิหนึ่งอยู่
อ่า บ่
ภูมิช้างนอน
บ้านนี่นะห่วยจะหลายแนวนอนจังเนาะบัดนี้อ๋ออ่าชัดเจนแล้วครับผมเรียบร้อยเนาะพ่อพ่อพี่น้องก็แคปจอไปเด้อพ่อพี่น้องครับผมอ่าตามนี้ละเนื้อหาสาระทั้งเบิดก็ได้อาจารย์ก็เว้าสู่ฟังตามนั้นว่าพี่น้องชื่นชอบก็จัดขัดกะผ่านครับผมอ่าถือปิดอย่าว่ากันครับแต่ว่างวดนี้นี่บุญพารวยก็ว่าสิจัดหนักอยู่เพราะว่างวดบางนึงหลุดแล้วหลุดทั้งสองอย่างพร้อมนี้
จ้ะ แต่ว่าอั่นโยมพี่บุญบ่ต้องซื้อดอก
อ่าผมสิให้แม่บ้านจัดครับผม
ให้แฟนซื้อให้แม่บ้านจัดดีกว่าเนาะ
ครับผม ครับผมผมบ่นั่นดอกผมบ่ซื้อดอกผมว่าดวงผมบ่ค่อยดีอยู่ช่วงบ่แม่นดวงบ่ค่อยเฮง
จ้ะ
ซื้อเลขบ่ค่อยเฮงอืมอ่าเรียบร้อยเนาะอ่าแล้ววันนี้เฮ็ดได้แปดอรหันต์เฮ็ดอีกคลิปนึงบ่โอ้อ่ะแปดอรหันต์เฮ็ดอีกคลิปนึงเอาคลิปนี้รบกวนอาจารย์จ้ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ต่อแปดอรหันต์ให้ได้เด้อครับเด้อ
จ้ะ ได้จ้ะได้จ้ะอะ
ครับผมครับเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
สาธุ